สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผม Thomas Taw ในเกม Dead by Daylight นะครับ วันนี้นะหลังจากที่เราได้ลองเล่น The Nurse หรือน้อง Nurse ของเราแล้วนะครับ วันนี้เราอยากจะมาลองโดน The Nurse ไล่บ้างนะ ดูดิว่าอารมณ์มันจะ feel ไหนนะ ผมขอเล่นเป็นตัวเมกโทมัสแล้วกันนะครับ เพื่อความคล่องแคล่วในการหลบหลีกน้อง Nurse ของเรานะ เราพอรู้นะว่าน้อง Nurse ทำอะไรได้บ้าง และเราจะจัดการเขายังไงนะครับ โอเค ไปหาห้องกันเลยดีกว่านะครับ โอเค เจอห้องแล้วครับ คิดว่าเราคงได้เจอน้องผี น้อง Nurse นะครับ ผมหวังว่าจะได้เจอน้อง Nurse จริงๆนะเนี่ย อยากเจอมาก เพราะว่าเราจะมาเจอน้อง Nurse ไงล่ะ โอเคนะ เดี๋ยวเราตัดตอนเริ่มเล่นดีกว่า โอเค ได้ด่านโรงงานแห่งความทุกข์ทรมานนะครับ โอ้โห เราได้เจอน้อง Nurse จริงๆด้วย รู้สึกขนลุกไงชอบกลชอบกลนะครับ เฮ้ยน้อง มานี่ โอ้โหมึงจะกรีดหาอะไรบ่อยๆเนี่ย ค่อยๆเป็นค่อยๆไปดี เอ้ย เอ้ยเอ้ยใครแอบตัว ใครแอบตัว โอเค ผมว่าตรงแถวนั้นชัวร์ๆ น้อง Nurse นี่เขา warp ได้ขึ้นข้างบนก็ได้นะครับ ถ้าเขา warp ถูกที่ถูกเวลา เอ้ย มาแน่นอน และ และ และความคล่องตัวของใครของมันนะครับ ผมแอบหลังต้นไม้ดีกว่า โอ้โห น้อง Nurse ไล่ชาวบ้านแล้ว เฮ้ย แอนนาเบล แอนนาเบลเล่ได้ไม่ใช่แอนนาเบล แอนนาเบลเล่เราโดนไล่ครับ แต่ไม่เป็นไร มันไม่ใช่เรา <laughs> ออกมาจากตู้แล้วแหละ เฮ้ย เฮ้ย ตื่น ตื่น ใครเนี่ย ตื่นตื่น มีเรื่องแล้วออกมา ต้องให้กูมาเรียกใช่ไหม โอเค ทำไมเอ้ย ทำไมมองไม่เห็นวะ โอ้โห เสียงหวีดจากบ้านผีสิงนะครับ เฮ้ย ตรงนั้นมีเจนเหรอ ไปด้วยเพื่อนไปด้วย โอเค ซ่อมกับดีวายนี่มันรุ่งเรืองอยู่แล้วครับ มันมี perk ลีดโอ้ สาวรายแรกที่นอนแล้วนะครับ น้องแอนนาเบลเล่นะครับ โอเค เธอน่าจะโดนจับแขวนแถวนั้นแหละ นั่นไง กูว่าแล้ว โอเค เกเรส skill check อีกรอบหนึ่งครับ ทางที่ดีที่สุดคือการซ่อม gen นะ แต่แน่นอนล่ะครับ ด้วยจิตใจอันงดงามของผมนะครับ โอ้โห เฝ้า เฮ้ย สายยามครับ โอเค มี generator ล่อแล้ว โอ้โห ช่วยแป๊บ กำลังไป กำลังไป เฮ้ย มันจะดีเหรอ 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 ไอ้เหี้ย โอ้โห สันดานอูด โคตรอูดจริงครับ อันนี้ เขาเรียกว่าโอ้โห อย่า ดอนดอน ดอน อาลาดลาลา กูรู้มึงจะวาร์ป กูรู้กูรู้กูเห็นกู <laughs> เฮ้ยมันโหดจังวะ เฮ้ยมันถึงเหรอมันถึงเหรอ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โหกูหลบแป๊บ ช้าอยู่ใช่ปะล่ะใช่ปะล่ะใช่ปะล่ะ โอ้โหโอ้โห โคตรน่ากลัว อย่าทำกูเลย กูเป็นคนดี เพื่อนทรพี โอ้ยโอ้ที่แขวนอยู่แค่ไปเล็บขบ โอ้โหบอกเอฟเฟกต์ใหม่ด้วยครับ โอเคเหลือ gen เดียวดึงกูก่อนมาดึงก่อนใครก็ได้ please help me โหน่ากลัวมาก เป็นแบบ ผมนี่เสียใจมากเลยนะไอ้เพื่อนเนี่ยมันแบบ โคตรทรพีอะเอาจริงนะ เฮ้ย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 จ๊ะเอ๋หนึ่งชอ วิ่งมาวิ่งมาพักพวกวิ่งมา เอ้ยมันมี perk อะไรวะ perk หมูเหรออ๋อ ได้ยินเสียงแห่งความเจ็บปวด โอเคผมเข้าใจแล้วล่ะว่าทำไม ทำไงดีอะ เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน โอ้โห อ่ะเฮ้ยมาดึงแล้วมาดึงแล้วมาดึงเรารอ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 ดีมากทำดีทำดีทำดี ดึงดึงมันวางแน่ละเว้ย ดึง ดึงกูกูไปกูทรพีกูทรพี กู <laughs> กูทรพี ซัมเจนแป๊บ มาหากูเนี่ย ไม่มาครับไม่มา โอเคเขาจะเอาเพื่อนหรือเปล่านะ ไม่เอาว่ะ แต่เหมือนเหมือนเหมือนมันใช่ เฮ้ยเฮ้ย มึงวาร์ปเข้ามาใช่ไหม มึง โอ้โหผมว่า มีต้องมีโอ้โหไปแล้วว่ะ เพื่อน โอ้โหนอนครับ เขากะเก็บนอนสี่อะ มานี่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  มานี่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  โอ้โหมันได้ยินเสียงความเจ็บปวดอีกไอ้ห่า กูตายละเด้อ มึงไงจะตายก่อนกู โอเคนะครับเขายังไม่จับจ้องว่ะ เฮ้ยขอบใจมาก next ไค next ไคลิส next series เฮ้ย โอเคเขาไม่มาหาเราครับ แต่เขาไปหาเพื่อนนะ แน่นอนล่ะผมช่วยเพื่อนแน่นอนแต่ว่า ก่อนอื่นเลย ก่อนอื่น ก่อนท้องฟ้าจะสดใส ก่อนความอบอุ่นของไอแดด ก่อนดอกไม้ จะผลิบาน ก่อนความฝัน อันแสนหวาน ไอ้ห่าปล่อยหาป้ามึงเหรอ ปล่อยหรือมันตายวะ โอเคเลย โอ้โหโคตรน่ากลัว โอ้โห น่ากลัวมากครับ เอาแบบตรงๆไม่เอียง ไม่อ้อมค้อม คือตอนนี้เพื่อนรีครบเต็มแล้วเสร็จกู เสร็จกูเพื่อนอยู่ไหนเพื่อนเพื่อน ฮีโร่ โอ้โหโอ้โห กูเฉาะอ๋อโอเคได้อยู่ครับได้อยู่ เอ้ยได้ว่ะ ใต้ดินใต้ดินทางเดียวที่จะรอดนะครับ ผมขอให้เจอกล่องพยาบาลเนี่ยแต่ผมกลัวว่าเพื่อนจะเอาไปแล้วเนี่ยดิ เพื่อน เพื่อนจ๋า เพื่อนจ๋ามานี่แจแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวนี้โอ้โหจับแขวน ยังเว้ย ผมมีสิทธิ์ครับ ฉันเป็นคนที่มีสิทธิ์ จัดไป ขอกล่องพยาบาลนะ <sighs> ขอบใจมากนะจ๊ะ ไอ้ไอ้ ไอ้ perk หมูนี่น่าจะใช่นะครับของ ถ้าเราเจ็บเนี่ยเขาจะได้ยิน แล้วคราวเนี้ยแหละ คือมันมาแล้ววะ มันมาวะ มันมา โอ้โหโอ้โห รู้ปะวะรู้ปะวะ เฮ้ย โอ้โห โคตรโคตรน่ากลัวครับโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โหน่ากลัวมากน่ากลัวมากครับ คือมันแบบ <laughs> เฮ้ย โอ้โหเอ้ยได้ว่ะ ใช้เล่น ใช้เล่น โอเค เราได้คะแนนโบเยอะเหมือนกันนะ ไอเสียงหวีดแห่งความเจ็บปวดนี่มันแบบแย่มากครับ แล้วเขาขั้นสามแล้วด้วยน่าจะเก็บแต้มไว้เพื่อการนี้โดยเฉพาะเลยนะ โอเคเราต้องรีบซ่อมนะครับ เพื่อความรุ่งเรืองของชีวิตตัวเอง ไม่งั้นผมจะไม่หายเจ็บสักทีนะ โอ้โหเรียบร้อยมีคนตายแล้วหนึ่งนหนึ่งหนอครับ โอ้โห เสียใจด้วยนะเพื่อน คือถ้าเขามาหาเราเนี่ยมีสิทธิ์ จบแห่เลย แต่ว่า ผม I hope นะครับผมหวังว่า ผมหวังว่าผมทัน โอเคเขาไม่มาหาเรานะตอนนี้ณตอนนี้เท่านั้นนะ ผมขอแค่อะดรีนาลีนหลั่งอะ ขอแค่นั้นพอจริง ไม่ได้ต้องการสิ่งใดนอกจากสิ่ง โอเค มันมันเกิดปัญหาแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวประตูอยู่ไหนโอเค ประตูอยู่ฝั่งนี้ครับ หวังว่านะ อูมาจริงด้วย กูไปกูไป กูไป กูเจได กูเจไดแป๊บ กูสไลนอนแป๊บเอ้ยมันรู้เหรอ มันมองทางเราอะ อย่าอย่าแม้แต่จะคิด พุทธอิสลาม โอ้โห อย่าแม้แต่จะพูดคิดอิสลามอย่าแม้แต่จะพูดคิดอิสลาม โอเค โอ้โหเปิดตู้แป๊บ โอ้ Nurse เห็นเราแล้วครับ น้อง Nurse ยังไง โอ้โห โอ้โหโอ้โหเฮ้ย No one escape โอ้โห แม่เจ้า ที่แขวนอยู่แค่ปลายเล็บขบจริงๆครับ โอเคผมพยายามจะดิ้นแล้วกันนะ คือโอ้โห พี่แกเขาโหดมาก เพิ่งยอมทำใจอ่ะ พี่แกเขาเก็บผมว่าใช่อ่ะเก็บไว้เพื่อการนี้เลยคืออัพผีทุกตัวอย่างเงี้ยแล้วก็ มันใช่อ่ะครับ มันแบบ มันแบบความ โหน่ากลัว เอาตรงๆเลยนะ ยอมใจ แบบรู้ซึ้งเลยครับได้เจอนี่แบบ <laughs> เวลาตัวเองไล่เขากับ โดนเขาไล่เนี่ยมันคนละ feel นะ เรามาตายด้วยกันเถอะโจ๊กเกอร์ โอเคเราทำเต็มที่นะผมว่าคะแนนเราน่าจะพอนะ ผมไม่คิดว่าเขาจะ no one ด้วยนะ ผมพลาดเอง ผมพลาดที่เขาเห็น <laughs> เออ เดี๋ยวนี้ struggle ได้เยอะขึ้นวะหกร้อย น่ากลัวจริงครับ ขนตูดนี่แบบลุก <laughs> โอเค sacrifice นะครับ เสียสละ เฮ้ย ยศเพิ่มครับ ผมนึกว่ายศจะลดสิขอดู perk หน่อย เอาตรงๆเลย แม่เจ้า a nurse โอ้โห ถ้าฮิวใครจะเห็น Spy from the shadow no one escape death และอันนี้ อ๋อ อันนี้มันเป็นเลือดไหลเยอะขึ้นใช่ไหม ผมนึกว่าไอ้ perk รู้สึกถึงความเจ็บปวดนะ โอเคนะสำหรับคลิปการพบปะกับน้อง Nurse นะ เด็กเนิร์ดของเรานี้ก็ ขอจบไปเท่านี้นะครับ คง อ่าทำทำใจ <laughs> แบบมันหลอนน่ะ โอเคนะ เอ่อต้องลองเล่นเองครับ ถึงจะรู้สึก งั้นจุ๊บๆ สวัสดีครับ